วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยมันๆในรุ่นน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เพชรแดนเหนือ สังหามวยไทยอายุ สิบเก้า ปีจากประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือโมเซนฟาสท็อปฟาส อายุ ยี่สิบแปด ปีจากประเทศอิหร่านนะครับ เพชรแดนเหนือสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง โมเซนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สำหรับ เพชรแดนเหนือเนี่ยก็ชนะมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า แพ้ เก้า นะครับ ไม่มีเสมอนะครับ โมเซนก็ชกมา ชนะมาทั้งหมด สิบห้า ครั้ง แพ้ หก เสมอ สอง นะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ อ้าวฟังกติกาจากกรรมการแล้วก็ พร้อมลุยมาดูกันในยกที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ ไทยกับอิหร่านเจอกันวันนี้อ้าว พอเริ่มชกนักชกต่างชาตินี่ก็ลุยเลยนะครับ มวยไทยก็เป็นฝ่ายถอยตามธรรมชาติเอาเพชรเหนือเตะมาจับขากับหมัดเข้าไปเอาเวียงล้มลงไปโอ้ ไม่ทันไรก็ล้มไปแล้ว ลุกขึ้นมาใหม่ โมเซนก็ขยับเข้าไปแล้วโมเซน เตะเจาะยางแต่วืดไป เพชรแดนเหนือก็ปักหลักสู้เอาโมเซนถีบไป อายุ ห่างกันนะครับสิบเก้ากับยี่สิบแปดปีเลย มาดูว่าโมเซนจะใช้ความเก๋าบทได้เออ จะใช้ความเก๋าประสบการณ์ได้ ดีขนาดไหนนะครับ โมเซนเจาะยางไป เพชรแดนเหนือก็จ้องอยู่นะครับรอสวนอยู่ ทีไว้เพชรแดนเหนือ หมัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เพชรแดนเหนือก็ไม่ใช่ว่าถอยกูเท่าไหร่นะครับยัง รอสวนจะเตะมาวันหนึ่งหมัดไปครับโอ้หมัดคว่ำไปเลยโมเซนโอ้หมัดแกนี่น่ากลัวนะครับ คว้างมาจากอิหร่านเลยนะครับ โมเซนขยับเข้ามา เพชรแดนเหนือเตะแต่วืดไป โมเซนเตะเจาะยางมา เพชรแดนเหนือปักหลักสู้เอาถีบไว้โอ้หมัด เข้ามาโดนถีบไว้ วืดไปเลยนะครับหมัดของโมเซนนี่น่ากลัวจริงๆนะครับวืดไปเอ้ยเครื่องมาแต่ละครั้งมีโอกาสน็อกได้เลยเอาเจาะยางไปโมเซน เพชรเหนือเตะมาโอ้โดนเจาะล่างเกือบล้มนะครับ เพชรเหนือเตะมาโอ้เตะหนักเหมือนกันเพชรแดนเพชรเหนือเตะมาอีกครั้งหนึ่ง โมเซนไม่กลัวนะครับหมัดฮุกเข้าไปหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาเข้าไปโอ้เพชรเหนือยังซ่อนคางได้ดีอยู่นะหลบได้อยู่ โมเซนมันเข้าลำตัวมันเข้าหน้ามันเข้าหน้าโอ้เริ่มเอาเพชรเหนือเตะมาโมเซนหมัดวืดไป เพชรแดนเหนือเริ่มถอยแล้วนะครับเพราะว่า แลกหมัดนี่ไม่ได้หมัดน่ากลัวมากโอ้หมัด ปืดไปอีกครั้งหนึ่งเพชรเหนือก็เตะไว้สกัดไว้เตะไว้นะครับอ๋อหมัดมา เพชรแดนเหนือใช้วิธีสกัดแล้วก็ถีบไว้นะครับ โอ้หมัด วืดไปวืดมาแล้วนะครับเพชรแดนเหนือนี่ไม่ให้เข้าใกล้นะครับถีบไว้เตะไว้อืม โมเซนก็ขยับเข้ามาเพชรแดนเหนือจับไว้ เตะเจาะยางไว้อีกครั้งหนึ่ง หมัดยับไว้เตะเจาะยางอ้าวโมเสนก็เริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ เดินเข้ามาโดนเพชรเหนือเตะไว้หมัดแกก็วืดไปอยู่นะครับ พอเพชรเหนือเตะแล้วก็วนเลยนะครับเตะอีกเจาะยางไปเพชรเหนือทีไว้ โมเสนจ้องอยู่เอามัด มืดไปนะครับไม่โดน เพชรเหนือนี่สายตาหลบมาได้ดีอยู่นะครับเอากอดไว้กรรมการแยกมา แยกมามาว่ากันกลางเวที โมเสนขยับเข้าไป เตะมาหมัดทุบไปเอาหมัดโอ้เข้าคางเหมือนกันครับแต่ยังไม่ถูกจุด สำคัญนะครับเอาหมดยกที่หนึ่งพอดีครับหมัดเมื่อกี้นี่เกือบทำให้เพชรเหนือร่วงนะครับ เข้าเต็มหน้าอยู่เหมือนกัน หมดยกที่หนึ่งนะครับก็ทีมงานก็แจ้เจมมันด้วยครั้งนั้นว่าโดนกันยังไงหมัดฮุกก็มาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้ แต่ซ่อนคางได้ดีอยู่เพชรเหนือเตะมาโอ้เตะทีก็สะเทือนเหมือนกันนะหมัดเบือดไปเบือดไปก็โดนเข่าดักไว้แต่แต่ก็มาโดนนะครับเฉียดไป หมัดฮุกเข้าไป หมัดฮุกเข้าไปครั้งหนึ่งเพชรเหนือฟันศอกสวนโอ้ แต่ศอกระยะคิดยังไม่ได้เต็ม ยังไม่เต็มน้ำหนักดีนะครับ มาบ้ากันต่อในยกที่สองครับอ่ากรรมการเรียกมามามา ชกกันนะชกกันยกที่สองแล้วกรรมการว่ายกที่สองแล้ว เตรียมลุยอ้าวกรรมการบอกลุยลุยมาโอ้ถีบไปเลยโมเซน เพชรเหนือย่างเข้ามาโอ้โดนหมัดฮุบเข้าไปเพชรเหนือเตะมาหมัดมาโมเซนอืมว่าจะสวนยังไม่ได้สวนนะครับเพชรเหนือเตะมาเตะมาโมเซนหมัดฮุบวืดไป เพชรเหนือเตะเตะโอ้เตะหมัดไป โอ้เตะยังเตะกระสอบเลยตุ้มตุ้มตุ้มไปเลยนะครับ เพชรเหนือยับไว้โมเซนขยับเข้ามา หมัดทุบเบือดไปก็โอ้ล้มลงไปนะครับเสียหลักล้มไปไม่มีอะไรกรรมการ ให้ลุกขึ้นมาเอาโมเสนหมัดหนึ่งสองเข้ามาหมัดหนึ่งสองเข้ามาโอ้งนเงียนไปเหมือนกันครับเพชรเหนือโอ้โดนหมัดแล้วครับตอนนี้หมุนออกไปกอดคอไว้กอดคอไว้อืม เริ่มโดนหมัดแล้วแต่ยังมันยังเมาอยู่นะครับหมุนไปเตะไปโอ้หมัดวืดไปเลยหมัดสวนมามันเพชรเหนือเอาโมเสนกอดไว้ มาว่ากันกลางเวทีเอาโมเสนเดินเข้าไปเพชรหมัดคว่ำไปเพชรเหนือทำไง กอดไว้ แทงเขาเข้ามา ล็อกไว้กรรมการแยกมามาว่ากันกลางเวที เพชรเดินเหนือแล้วเพื่อนเพชรเหนือเตะมาหมัดมาโอ้หมัดเขาเข้าเต็มๆกันเพชรเหนือเตะอีกครั้งหนึ่ง เตะอีกครั้งหนึ่งโมเสนหมัดหนึ่งสองมา หมัดเข้าลำตัวอีกครั้งโมเสนเพชรเหนือเตะไว้ ถีบไว้ เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะมาเป็นที่ช่วยเหมือนกันเพชรเดินเหนือ โมเสนหมัดหนึ่งสองเข้ามาหมัดหนึ่งสองเข้ามา เพชรเหนือโอ้กอดไว้โดนศอกสวนมาแต่ศอกก็ยังวืดอยู่นะครับอ้าวเพชรเหนือแทงเขาแทงเขาเข้าไปอ้าวโมเซนล็อกเอวไว้เลยนะครับโดนเข่าไปสองรอบ มวยต่างชาตินี่ไม่ค่อยชอบวงในนะครับ เพชรเหนือจะไว้เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ เตะนี่ทำให้สะดุดเลยเตะอีกครั้งหนึ่ง เพชรเหนือถีบไว้ อ่า โมเซนก็ยังไม่กล้าพีพามแล้วก็โดนเตะ ไปสองสามครั้งนี่เริ่มสะดุดเลย เตะอีกครั้งหนึ่ง เพชรเหนือเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะที่ทำให้เพชรทำให้โมเซนนี่สะดุดเลยนะครับเอาถีบไว้ โมเซนเริ่มช้าลงเหมือนกันนะโดนเตะโอ้เตะไปอีกสองกับสามรอบเลย เตะเข้าเน้นๆเลยยังกระเตะกระสอบทรายเลยโอ้แทงเขาเข้าไป เพชรเหนือโอ้โดนหมัดทุบเลยนะครับนี่โดนหัวนะครับโดนเอากระเตะสวนมากันเพชรเหนือโมเซนเริ่มช้าแล้วนะครับช่วงต้นยกนี้ speed ดีพอโดนเตะก็เริ่มช้าไปโอ้ รู้ว่าเพชรเด่นเหนือจะเตะฉากเลยนะครับอ่ารู้ฤทธิ์รู้อิทธิฤทธิ์ของเพชรแดนเหนือแล้วครับเตะหนักมากก็เตะอีกครั้งหนึ่ง ถีบไว้ ช่วงต้นยกเนี่ยเพชรแดนเหนือโดนหนักนะครับพอปลายยกมาเตะคืนทำให้โมเซน เริ่มช้าไปเหมือนกัน เตะเจ้ายางไปครั้งเพชรเหนือถีบไว้ โมเซนหมัดหนึ่งสองเข้ามา เพชรเหนือยังถีบไว้หมดยกที่สองครับหมดยกที่สอง ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานนี้ต้องแก้เกมกันอีกครั้งนะครับ พอโดนเตะเข้าไปนี้ทำให้สะดุดเลยนะครับโมเซน มาว่าต่อกันในยกที่สามยกสุดท้ายนะครับกรรมการบอกออกมาออกมา การเรียกมาบอกว่ายกที่สามแล้วลุยกันเต็มที่นะ แยกออกไปออกไปเราก็ลุยเลย ก็ยังเป็นโมเซนขยับเข้าไปอย่างเดิมนะครับ เพชรเหนือเตะมาเพชรเหนือเตะมาหมัดมา ยับไว้เตะโอ้เตะเขานี่กระเด็นเหมือนกันนะครับโมเซน เพชรเหนือยับไว้โอ้บรรทุกมาไม่โดนครับบืดไปอยู่ โมเซนหาทางเข้าไปยิงหมัดนะครับโดโดนเตะกระเด็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะแล้วเสียหลักไปเพชรเหนือ โมเซนยังขาจากมายังหมัดทุ่มซ้ายทุ่มขวามาโอ้เพชรเหนือกอดคอไว้อืมจะหักเอวเลยนะครับลูกนี้ กรรมการเตือนนะครับ มันผิดกติกาหักเอวแบบนี้ อ่ามาว่ากันไหม เพชรเพชรเหนือก็รอสวนอยู่นะครับเตะไปครั้งหนึ่งโอ้หมัดกับเตะแลกกัน โมเซนหาวิธีเข้ามายิงหมัดใหม่นะครับ แต่ก็กว่าจะเข้ามาได้ก็โดนแข้งของเพชรแดนเหนือเหมือนกัน เพชรเหนือโยนเขาเข้าไปโอ้โยนเขาแล้วกอดคอไว้เลย โอ้แจ้งมวยโยนเขาแล้วกอดคอไว้เลยไม่ให้สวนนะครับเพชรแดนเหนือ เพชรเหนือเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะทีนี่เอียงไปเลยนะครับโมเซนเตะอีกครั้งหนึ่ง โอ้หมัดไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับโดนเตะขนาดนี้ โมเซนขยับเข้ามา เพชรเหนือถีบไว้เตะไป เดินเข้ามาใหม่ ยังเป็นฝ่ายลุกไล่อย่างเดิมนะครับโมเซน ถีบไว้ถีบไว้นะครับ เพชรเหนือยังใช้วิธีถีบนะครับ ถีบไว้เพื่อไม่ให้โมเซนเข้ามาใช้หมัดเตะไปนะครับ โมเซนนี่ก็ต้องแก้มวยให้ดีนะครับโดนถีบจะเข้ามาโอ้โดนเตะอีกครั้งหนึ่ง หมัดกระแทกมาหมัดกระแทกเข้าไปอีกครั้งโดนเตะสวนมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้เพชรแดนเหนือเริ่มแก้มวยนะครับเข้ามากอดคอที่เขาแล้วก็เตะไว้นะครับ ทำการแยกมามาว่านกลางเวที โมเซนขยับเข้าไป หมัดคุบเข้าลำตัวไป เพชรเหนือเตะมาอีกครั้งหนึ่ง หมัดหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าเตะตามโอ้เพชรแดนเหนือถึงกับ ใส่เป็นชุดเลยนะครับทำให้โมเซนผวาไปโอ้หมัดหนึ่งสองแรกกันหมัดหนึ่งสองเอา ถีบไว้ ไปแลกบาทนี้มีโอกาสล่วงนะครับเพชรแดนเหนือ หมุนลงมา เพชรเหนือเตะมาอีกครั้งหนึ่งโมเซนหมัดมา เพชรเหนือเตะอีกครั้งเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ เพชรแดนเหนือนี่เตะยังก็เตะกระสอบซ้ายขวาเข้าเต็มเต็มโอ้โดนหมัดคืนเหมือนกันครับหมัดเข้าหน้าเต็มเต็มเหมือนกัน เพชรเหนือก็โดนเหมือนกันนะครับเตะไปเตะมาปล่อยคางโดนเกือบลูกโอ้เตะไปอีกสองสามครั้งนะเตะโอ้ได้เตะเป็น ทำให้โมเซนถอยเลยนะครับโดนเตะลูกนี้เตะแบบ โอ้หมดยกนะครับหมดยก เตะรอบนี้เป็นห้า ฉากเต็มๆเลยครับ อ๋อก็ขอโทษขออภัยกันครับมีน้ำใจนักยาเกมจบก็จบเป็นพี่เป็นน้องกัน เพชรเหนือนี้เป็นมวยจากเชียงใหม่นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับเดินไปโดนเตะสวนมา เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เพชรแดนเหนือเนี่ยเตะแบบแรงไม่ตกเลยครับ หมัดทุกเข้าไป ช่วงนี้ก็โดนหมัดของ โมเสนเหมือนกันเตะอีกครั้งหนึ่งเตะอีกครั้งหนึ่ง เตะอีกครั้งหนึ่งช่วงปลายยกโอ้เตะเข้าเต็มๆจนโมเสนเซถลาไปเลยนะครับ ก็มาดูคะแนนกันดีกว่านะครับว่า จะออกมายังไงใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างไทยกับอิหร่านนะครับ โมเซนฟาสท็อปฟาสเป็นว่าเพชรแดนเหนือสังหามวยไทยจากประเทศไทยชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์นะครับ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด คะแนนยินดีกับเพชรแดนเหนือนะครับก็เป็นกำลังใจให้โมเซนกันแล้วกันนะครับ